ที่ลบดาวนะครับที่ลบดาว ไหนวะ ไหนวะอ่ะจุ๊บนั่นไหนนั่นไหนกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วนะครับไอปีศาจกระจู
ยินดีต้อนรับสู่องค์กรค้นหาสิ่งลี้ลับ หากคุณอยู่องค์กรของเรา เราจะอำนวยความสะดวกอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรถไฮเทคที่เหมือนหลุดมาจากอวกาศ และมีจุดวาร์ปไปยังโรงอาหารชื่อดังของเมือง หรือจะซื้อเสื้อผ้าเจ๋งๆ เราก็มีร้านแบรนด์ชั้นนำมาไว้ในครอบครอง หรือถ้าหากท่านกลัวที่จะโดนสอยกลางทาง เราก็มีบริการคุ้มครองทั้ง 4 จุด เราจะตามหาสิ่งลี้ลับ หรือสิ่งที่คุณคาดไม่ถึง พร้อมกันหรือยัง ไปลุยกันเลย
สวัสดีต้อนรับชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ผม sin อีกแล้วนะฮะกับ CJ คนเดิมเพิ่มเติมคือเพิ่งกลับมาจากพักร้อนนั่นเองนะครับแม่กลับมาแล้วครับผมกับลูกพี่ CJ กับการค้นหาสิ่งลี้ลับครับผมนี่ดูหน้าตารอเราซะไม่มีนะฮะวันนี้ก็นะครับมาล่าสิ่งลี้ลับเหมือนเคยเหมือนเดิมกันเลยทีเดียวนะครับนะแต่อาจจะเป็นคลิปสั้นๆหน่อยก็ขออภัยด้วยละกันนะครับก่อนอื่นเลยอย่าลืมกระทืบไลค์ให้ผมครับผมสัก300ไลค์นะครับคลิปนี้นะขอ300พอโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเป็นตัวอะไรเขาบอกว่า มันหลบอยู่ในถ้ำครับผมถ้ำที่เราเคยไปล่านาคีกันนานมาแล้วนะฮะอยู่ตรงนี้ นะครับจะเป็นปีศาจเหมือนมันมี 3-4 ขานะครับซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันตัวอะไรผมจะเรียกมันว่าไอปีศาจกระจูนะครับเพราะว่าหน้าตามันที่ทางบ้านก็ส่งมานะครับ หน้าเหมือนกระจูนะฮะ พูดให้น่ารักเหมือนกระจูนั่นเองนะครับใครที่รู้ประวัติของไอปีศาจที่ผมกำลังจะไปตามหาก็ เม้นไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับก่อนอื่นเลย ดาบวิเศษของเรานะครับแล้วก็ ปืนเก็บเสียง ขาดไม่ได้เลยลูกซอง นะฮะอันต่อไปเลย M4 อันนี้ก็ขาดไม่ได้เช่นกัน ไรเฟิลเอาไปทำไมไม่รู้เอาไปก่อน นะฮะ RPG นะครับ โอเคอันนี้อะไรวะ Healing คืออะไร Jetpack ไม่เอา ชุดเกราะอยู่ไหนแล้ววะลืมไอชิบหายชุดเกราะ อ้าวชิบหายแล้ว โอเคไม่ต้องเอาแล้วกันนะฮะเดี๋ยวตายเราก็เกิดใหม่เดี๋ยวเราก็วาร์ปไปนะครับเราจะเอารถคันเดิมของเราเช่นเคยรถแรงที่ ไม่ค่อยสวยแต่ก็แรงนะฮะ ถึงจะสู้ของ น้อง sin skin sin ของเราไม่ได้นะครับที่เป็นสเก็ตบอร์ดสุดเท่อันนั้นมัน พวกวัยรุ่นนะฮะไอพวกวัยรุ่น มันใช้กันนะครับส่วน CJ ของเราเนี่ยเป็นแบบ ผู้ใหญ่แล้วนะครับสายผู้ใหญ่นะครับไม่ค่อย ใช้ของหรูๆแพงๆนะฮะ โอเคไปกันเลยดีกว่าครับผม โอเคเดี๋ยวจากหลังจากที่จบซีรีส์นี้นะฮะอีกประมาณสักน่าจะประมาณ2ตอนอีกตอนหนึ่งนะครับงั้นน่าจะจบกันแล้วสำหรับซีรีส์สิ่งลี้ลับนะครับซึ่งผมน่าจะไปทำล่าท้าผีต่อใครที่อยากให้ทำล่าท้าผีต่อก็ เม้นไว้ได้นะครับหรือว่าไม่อยากให้ทำแล้วอุ้ย นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะสอนลง mod ตัวนี้ด้วยนะครับหลังจากที่จบซีรีส์นะฮะผมจะสอนลง mod นี้นะครับ นะมีน้องๆขอสมัครเข้าสังกัดกันมาเยอะนะฮะสังกัดล่าท้าผีไม่ใช่สังกัดอันนี้แหละ สังกัด สิ่งลี้ลับนะครับ นะ เดี๋ยวไว้สอน ให้เลยละกันนะครับอาจจะมีบั๊กเล็กน้อยครับเพราะว่าลงไอ EMD นี้นะฮะ มันมีตัวอักษรอะไรไม่รู้ขึ้นๆนะครับรำคาญตาหน่อยก็ขออภัยนะครับ นะโอเคปรับมุมนี้ดีกว่า เฮ้ยชน ดีนะไม่ล้ม รถเราแรงขออภัยรถเราแรง รถแรงธรรมดาเนี่ยขี่ทียกล้อทีอ่ะ <laughs> โคตรโหดโหดขนาดไหนล่ะ นะฮะ ไม่ขี่ทียกล้อทีเฮ้ยนี่มันเมืองอะไรวะเนี่ยไม่เคยมาเนี่ยแถวเนี้ย มีร้านแมคโดนัลล์ด้วยเว้ย สุดยอดไปเลยนาย เมืองนี้มันสุดยอดจริงๆนะเฮ้ยเดี๋ยวมาถึงแล้วนี่หว่านะครับ มาไปกันเลย แหมอยู่แถวๆนี้แน่นอนเราต้องเอารถไปแอบก่อนนะครับเผื่อวิกฤตครับเราจะได้หนีทันโอเคเอาจอดตรงนี้ดีกว่าเอาใกล้ๆนะ นั่นนะรูถ้ำอยู่นั้นครับผมรูถ้ำเบรกทีแม่งตุงนะครับตุงเลย นะครับโอเคเราจะพา ไอ้นี้ไปนะฮะเปิด first person แม่งเลย นี่ครับผมชี้ เทสโอเคเข้าไปดูกัน ไหนเนี่ยท้าทายก่อนครับ CJ เราชอบเป็นคนชอบท้าทายนะฮะใครที่ทำสิ่งลี้ลับต้องชอบท้าทายไหนแซดออกมาดิ ไอ้บ้าเอ้ยไม่เห็นมีใครเลยกระจอก เห็นอะไรแวบๆไม่ได้นั่นที่ลบดาวนะครับที่ลบดาว ไหนวะ ไหนวะอ่ะจุ๊บนั่นไหนนั่นไหนกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วนะครับไอ้ปีศาจกระจู นั่นไงปีศาจกระจูนะครับมันเดินมาแล้วมันมีกี่ขาวะน่ะ3ขาเลย นี่โอ้ยิงไม่โดน โอ้โหโอ้โห นี่มาแล้วมาแล้วกูวิ่งก่อนแล้วอุ้ย2ตัวเฮ้ยอะไรวะมึงไม่ได้นัดมึงไม่ได้บอกกูเลยว่ามึงจะมา2ตัวนะเฮ้ยใจเย็นนะฮะ ไอ้บ้าเดี๋ยววิ่งก่อนวิ่งก่อน เราจะไม่ใช้ RPG นะครับ แต่ไม่รู้เอามาทำเชี่ยอะไร นี่ยิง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 โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย motherfucker พายุไฟมึงมาอะไรตอนนี้ เปลี่ยนแม็กก่อนมันอยู่ไหนแล้ว นี่ โอเควิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งโว้ยซีเจ มันมาแล้วซีเจ มันมาแล้วลูกพี่ซีเจ ทำไมไม่ตายพวกนาย ทำไมพวกนายไม่ตายกันเลยนะฮะสิ มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ยยิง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  โอ้โหเลือดมึงไม่คิดจะลดกันเลยเหรอ ฮะ เลือดไม่คิดจะลดกันเลยเหรอ โอเคเอาใหม่เอาใหม่ยิงยิง ยิงยิงยิงโอ้โหหมดแม็กอีก reload reload เร็วเร็วมาแล้วมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย ไม่ลืมเอาระเบิดมาด้วยดิ นะครับ โดนดาบมึงจะตายหรือเปล่าโดนดาบดูดาบศักดิ์สิทธิ์นะเว้ย อุ้ยไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีอุ้ย ทีเดียวสองที มึงลุมกูตืบสองทีกูตายเลย ไอ้แม่เย็ด <laughs> ไอ้แม่ย้อยโหพี่ผมขอรถหน่อยได้ไหม ฮะพี่แต่งตัวเหมือนองค์กรสิ่งลี้ลับเลยอะ ฮะพี่เป็นหนึ่งในองค์กรหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอเคผมจะนับถือว่าพี่เป็นหนึ่งในองค์กรแล้วกันนะ พี่ให้ผมยืมรถไง <laughs> เกี่ยวหรือเปล่าเนี่ยไม่เกี่ยวเลย เกือบชนไปนะรถคันนี้ใหญ่เกินไปโอเคเราอยู่ใกล้ๆเลยนี่หว่า อะไรวะเนี่ย <laughs> ทำไม CJ ขับรถอะไรอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหม โอเคอาวุธเราหายหมดเลยครับผมว่าเราเอารถไหล <laughs> รถไหลไปแล้วเราจะน่าเอา M4 ไปก็พอนะ M4 กับระเบิดติดตั้งเนี่ยระเบิดติดตั้งอยู่ไหนวะ อันนี้เราเอา M4 กับระเบิดติดตั้งแต่ว่ามันวิ่งเราต้องวิ่งด้วยดิ ต้องวิ่งเราต้องได้ยิงด้วยนะครับโอเค เตรียมพร้อมครับผมไม่รู้ว่ามันจะอยู่อีกหรือเปล่านะ ยังอยู่อีกหรือเปล่าไม่รู้เฮ้ยนั่นไง เราจะเอา snipe ส่องมันดีกว่า sniper sniper เพื่อน sniper เรากากมากเลยตอนนี้ ไหนดูดิ มันยืนกันอยู่สองตัวนั่นไงโดนด้วยมันเห็นเราแล้วนายมันเห็นเราแล้วหนึ่งตัว รายงานให้ทราบมันเห็นเราแล้วหนึ่งตัว โอ้โหไอปีศาจบ้า ยิงไม่โดนอีกยิง ยิงอีก ยิงอีก เอาตัวแรกให้ตายก่อนแล้วกัน นี่ไงเอามันหล่นไปเว้ยมันหล่นไปเว้ย ตายตายไปซะมึงจะหล่นน้ำตายหรือเปล่า ดูดิ ฮะ หล่นไป โอเคหล่นน้ำไปแล้วอ้าวตายครับผม <laughs> ตายไปหนึ่งครับตายไปหนึ่ง รู้วิธีฆ่าอีกแล้วครับผม <laughs> ทำไมสัตว์ประหลาดทุกตัวหรือว่าฆาตกรทุกตัวมันถึงยัง แพ้น้ำวะไม่เข้าใจเว้ย ไม่เข้าใจวะ ไม่เข้าใจว่ะวัยรุ่นไม่เข้าใจว่ะซีเจบอกไม่เข้าใจว่ะไอ้เจ้าเอาเอ็มดิ มาแล้วมาแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง ผมจะลองฆ่ามันดูว่าถ้าเราฆ่าด้วยปืนเนี่ยมันจะตายกันหรือเปล่าวะฮะสัตว์ประหลาดพวกนี้กูไม่เคยฆ่าด้วยปืนเลยสักครั้งนึงเนี่ย ฮะ ส่วนมากมึงจะตายด้วยน้ำ <laughs> โอเคมึงอย่าวิ่งตกน้ำนะเว้ย กูอยากฆ่ามึง อยากฆ่ามึงจริงๆ เฮ้ยนั่นไงเลือดมันเริ่มเหลืองแล้วว่ะเฮ้ยนั่นไงเราฆ่ามันได้ครับเราสามารถฆ่ามันได้ นะฮะโอเคไอตัวเมื่อกี้มันโง่เอง โง่เองนายมันโง่เอง นี่โอ้โหเลือดส้มแล้วเลือดส้มแล้ว ถึงเวลาฆ่านายแล้วไอ้บ้า แน่ไอ้เจ้าบ้า มาดิ มาดิมาดิเรียบร้อยครับผม ตายโหงไปโอ้โหปาก อ้าปากเลยดิมึงอ้าปากเลยดิมึงฮะอ้าปากเลยอ้าปากเลย เลือดไหลเลือดไหลเป็นตุตะเลือดไหลเป็นตุตะ เนี่ยนี่ไงนี่ไงโอเค อ่ะ จริงๆเราก็ปิดคลิปได้เลยนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูอะไรแถวๆนี้นิดหน่อยดีกว่าแถวๆ area 69ค่ายทหารตรงนี้นะครับ จริงๆมันมีสิ่งลี้ลับอยู่มากมายเลยนะ โอเคผมจะเอารถคันอื่นบ้างดีกว่านะ คันนั้นเราเห็นกันประจำแล้ว ขี่มันเตอร์คอร์สดีกว่า นะเปลี่ยนสีสันกันบ้าง โอเคเราขึ้นทางภูเขานี้ได้นะ โอ้โหสเต็ป ไอทักษะการขับรถแม่ง ด้อยมากเลยตรงนี้มีบ้านด้วยเหรอวะเพิ่งรู้นะเนี่ย มันมีอยู่แล้วจำได้แล้วจำได้แล้วพอเห็นที่จอดรถแม่งจำได้เลย นะครับโอเค ขึ้นเราลัดแม่งเลยนะฮะ โอเค EMD นี้แม่งบรรยากาศตอนกลางคืนแม่งใช้ได้เลยนะครับเนี่ยน่ากลัวดี โอเคตอนนี้เราอยู่แถว Area 69ครับผมเกือบไป เกือบตายครับ นะเดี๋ยวผมจะพามาดูอะไรบางอย่าง นะครับที่เขาบอกว่ามันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ เราต้องหารถครับผมมันจะมีรถ กระบะอยู่นะครับ ซึ่งถ้าไม่เจอเราก็จะปิดคลิปกัน <laughs> นะฮะ นะก็ไม่เจอก็ไม่เป็นไร เราแค่มาหาเล่นๆ จริงๆในนี้มีสิ่งลี้ลับด้วยนะ คืออะไรนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ย มีหรือเปล่านะ น่าจะมาแบบเฟลอีกแล้วเนี่ย โอเค ขอเวียนรอบก่อนเวียนเทียน จุดเทียนเวียนวนกันเลยทีเดียว โอเคมีหรือเปล่า มีหรือเปล่า ตรงนี้เป็นสนามบินนะครับ นะสนามบิน เดี๋ยวเราจะไปแวะสนามบินกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอหาก่อนว่ามีจริงหรือเปล่า นะผมขอเวียนเลย เวียน area ครับผมเป็นการเวียน area มีไหมตกลงมีไหมเนี่ย น่าจะไม่มีนะ โอเคไม่มี ไม่มีเราก็ไปสนามบินครับผมว่ามีอะไรบ้างที่สนามบินนะ ไม่มีเราก็ปิดคลิปแบบไม่มีอะไรมาก สั้นๆสั้นๆได้ใจความ โอเค มาตัวคอร์สแม่งเสียงแม่งได้ว่ะ เสียงไม่ใช้ได้เลย ลงมาแบบ landing แบบดิจิตอลดิจิตอลด้วย โอเคมีอะไรไหมสนามบินเนี่ย น่าจะไม่มีนะ บ่ายโมงแล้ว 5 โมงแล้ว โอเคไม่มีว่ะ อ่ะ ผมไว้มาเก็บตกในคลิปหน้าแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมค่อยไปหาอีกทีหนึ่งโอเคสำหรับวันนี้ครับผมไว้แค่นี้ก่อนนะฮะอาจจะสั้นไปเล็กน้อยก็ขออภัยกันด้วยนะครับอยากให้น้องๆดูกันเต็มอิ่มกว่านี้แต่สัตว์ประหลาดตัวนั้นมันตายง่ายครับมันกากนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ครับผมชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ผมรักผมและอย่าลืมกด Subscribe นะครับไปติดตามผลงานผมต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะฮะบ๊ายบาย see you จุ๊บจุ๊บจุบุตุกปุยนะฮะใกล้ปิดเทอมเปิดเทอมกันแล้วนะครับขอให้ตั้งใจเรียนกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมดูคลิปพี่ทุกวันด้วยนะครับ <laughs> โอเคบ๊ายบายครับผม